ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำศีลห้าในข้อที่หนึ่งมาพูดให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังว่าการที่จะรักษาศีลข้อที่หนึ่งไม่ให้ขาดไม่ให้ด่างพร้อยไม่ให้มัวหมองนั้นเป็นอย่างไร ในศีลข้อที่หนึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิกขาบทที่หนึ่งที่ญาติโยมได้รับศีลอยู่เป็นประจำนั่นก็คือ ปาณาติปาตาเวรมณีซึ่งก็แปลว่าเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปนั่นก็หมายถึงว่า เว้นจากการฆ่าสัตว์สิกขาบทที่หนึ่งมีองค์ประกอบ5อย่างด้วยกันที่ว่า เราฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์ท่านก็มีองค์ตัดสินให้เราอยู่5ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการแรก รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตในประการที่2รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตในประการที่3มีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์นั้นในประการที่4พยายามจะฆ่าสัตว์นั้นและในประการที่5สัตว์นั้นตายด้วยความพยายามที่ตนเองพยายาม นี่เป็น5ข้อที่เป็นเครื่องตัดสินว่าเราจะทำปาณาติบาตหรือไม่ทำปาณาติบาตนั่นเองการฆ่าที่ประกอบด้วยองค์5ไม่ว่าจะฆ่าเองหรือว่าใช้ให้ผู้อื่นฆ่าก็ตามหรือว่ายุยงสัตว์อื่นให้ฆ่ากันก็ตามก็จัดเป็นการฆ่าทั้งนั้นตัวอย่างเช่นการให้จิ้งหรีดกัดกันจนตายอันนั้นก็ถือว่าเป็นการทำให้ศีลขาด เช่นกัน คำว่าสัตว์ในสิกขาบทที่1ประสงค์เอาทั้งว่าไม่ว่าหญิงว่าชายทุกเพศทุกวัย จนที่สุดแม้กระทั่งว่า สัตว์ที่อยู่ในครรภ์หรือว่า ลูกยังอยู่ในครรภ์หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ทุกชนิดนั่นเอง ก็เป็นปาณาติบาตด้วยไม่ว่าสัตว์นั้นจะอยู่ในครรภ์แล้วอยู่นอกครรภ์ สิกขาบทที่1นั้นมีข้อห้ามไว้3ประการนั่นก็คือการฆ่าการทำร้ายร่างกายการทรกรรม ในสิกขาบทที่1เป็นทั้ง สาหติกะประโยคนั่นก็คือเพราะลงมือฆ่าด้วยตนเองเป็น อนาติกะประโยคเพราะใช้ให้ผู้อื่นฆ่าการฆ่าโดยตรงศีลก็ขาดส่วนการทำร้ายร่างกายการทรมานการทรกรรมสัตว์รวมเรียกว่าอนุโลมการฆ่าศีลไม่ขาดแต่เป็นเพียงด่างพร้อยหรือว่าศีลทะลุ การฆ่านั้นหมายถึงการทำให้ตายโดยแบ่งออกเป็น2ประการด้วยกันนั่นก็คือฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์เดรัจฉานการทำร้ายร่างกายทางฝ่ายศาสนานั้นถือว่า เป็นปุพพประโยคของการฆ่าแบ่งออกเป็น3ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการแรกการทำให้สัตว์พิการก็คือทำให้อวัยวะบางส่วนทำให้เสียเช่นทำให้ตาบอดทำให้แขนขาหักเป็นต้นในประการที่2ทำให้เสียโฉมก็คือทำลายร่างกายทำให้เสียรูปโฉม แต่ว่าก็ไม่พิการแต่ว่าในประการที่3การทำให้มีความเจ็บมีความลำบากทำร้ายร่างกายถึงว่าไม่เสียโฉมแต่ว่าก็เสียความสุขสำราญเช่น การชกต่อยการทุบตี การทรกรรมหมายถึงการประพฤติที่เหี้ยมโหดได้แก่การไม่ปราณี สัตว์ทั้งหลายจัดเป็น5อย่างด้วยกันนั่นก็คือ การใช้ สัตว์ให้เป็นยานพาหนะอย่างไม่ปราณี ใช้อย่างไม่ ดูแลให้ดีปล่อยให้อดอยากสู้ผอมไม่ให้พักผ่อนใช้งานเกินกำลังในประการที่2ก็คือกักขัง ก็คือการนำสัตว์มาขังอยู่ในกรงแคบๆและผูกไว้ให้คนชมแต่ว่าการกักขังนั้นก็ไม่สามารถที่ จะเปลี่ยนอิริยาบถได้ก็ทำความทุกข์ทรมานทำให้สัตว์ไม่มีความสุขปล่อยสัตว์ให้อดอยากอย่างนั้นเป็นต้น ในประการที่3นำไปนั่นก็คือ นำไปด้วยการผิดอิริยาบถ ทำให้ลำบากเช่นผูกขาไก่แล้วหิ้วห้อยหัวไปอย่างนั้นเป็นต้นในประการที่4เล่นสนุกก็คือนำสัตว์มาเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความสำราญเพื่อหารายได้ หรือเอาสุนัข มานำประทัดมาจุด และผูกหางสุนัขให้สุนัขวิ่ง ไปตลอดและตัวเองนั้นก็มีความสนุกสนาน และในประการที่5ก็คือ ผจญสัตว์ ก็คือเอาสัตว์มาชนกันเอาสัตว์มากัดกันเช่นชนโคชนไก่กัดปลาอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็น องค์ของศีลข้อที่1ที่จะทำให้เราศีลขาดเราต้องระมัดระวังว่าการทำปาณาติบาตนั้น มันเป็นผลไม่ดีต่อเราและเราจะได้รับวิบากกรรมผลของกรรมที่เราก็ทำไปฉะนั้นเราไม่ผิดศีลข้อที่1เสียเลยดีกว่า อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร